ใช่ครับ
งาน งานอัน ไทยบาดาลกับงานอัน
ยัง
ทวัดโอดเป็น
ได้ได้ครับ
ใช่
อ๋อ
ใช่ ใช่
คู่ของแม่แล้วนายถูกต้องแล้วครับ โอเค มีมือนี้มีแพงเงินบ่
นี่ครับ
เออ
U
แค่ดาว
ครับพอพอดีล่ะสอแล้วเพื่อสัตว์เพื่อบ่ต้องให้เราเขียวแล้ว
Go Abo
ครับ
Abo
ครับผม
Bo.
โอ้ยหนาการเหมือนแล้วลูกข่อย
ลงไป ลงไปยัง
อือ พ่อละอยากนอน น้องเพชร ตาพ่อมึนบ่ขึ้นแล้วนี่ วันนี้อยู่ที่ ร้อยเอ็ดนะครับอยู่ใกล้บ้านอันพอดี ยายแตนมาช่วยแม่แตนมาช่วยย่าเกี่ยวข้าว ก็เลยเอาเด็กๆมาหา ก็เลยเอาเด็กหน่อยมาหาครับอยู่ร้อยเอ็ด วันนี้ก็มีแม่แอนด้วยแต่วันเอ่อตอนนี้แม่แอนอยู่ศรีสะเกษกำลังลงเวทีนะครับกำลังเดินทางมา ก็จะมาขึ้นเวทีด้วยกันที่ที่สุวรรณภูมิที่บ้านพลพระองค์ตอนนี้ เดี๋ยวจะไลฟ์สดแถมในเอาโทรศัพท์ไลฟ์แถมในกลุ่ม อี พี ห้าให้ดูนะครับถ้าใครอยากดู แสดงคืนนี้ก็กดลิงก์ที่ปักหมุดเลยบอกคุณย่าคุณยายกดลิงก์ที่ปักหมุดเลยลูก กดเลย อ่าโอเค คิ้วได้แล้ว แอมได้แล้วเดี๋ยวพ่อทาลิปก่อนทาลิป ลิปลิปติกพ่ออยู่ไหน อันนี้มันสาเหมือนเราไม่รู้เก็บไปเก็บให้พ่อนี่แล้วยีหละ เก็บเก็บเก็บใส่ตรงนี้แล้วลูกอ่ะน้องพลอย น้องเพชรนี่นี่เก็บใส่ตรงนี้แล้ว เอาใส่อย่างนี้เอาใส่เก็บใส่นี่ นี่นี่เก็บให้พ่อนี่เก็บเอาเอามาใส่เออ นี่แหละเอามาใส่เอา เอาวางเลยโอเคเก่งมากเลย เก่งมากเลยครับเก่งมากเลยเก่งแท้ หลาคนสวยเก่งแท้นั่งอีกของพ่อ